ยังคงอยู่กันที่เรื่องน้ำนะคะมาที่เวทีรับฟังความคิดเห็นร่วมเดินขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำกันค่ะ ขอนแก่นเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นร่วมเดินหน้าขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำโขงเลยชีมูลระยะที่ 1 ระบบส่งน้ำเน้นการมีส่วนร่วมของพื้นที่คาดเพิ่มพื้นที่ชลประทานกว่า 800,000 ไร่ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นมีการจัดการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 เวทีที่ 9 โครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมการบริหารจัดการน้ำโขงเลยชีมูลโดยแรงโน้มถ่วงระยะที่ 1 ระบบส่งน้ำ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยเกษตรกรองค์กรผู้ใช้น้ำกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคประชาสังคมสถาบันการศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากพื้นที่ 20 ตำบล 5 อำเภอได้แก่อำเภอชนบทบ้านไผ่มัญจาคีรีโนนศิลาและอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นพื้นที่ศึกษาโครงการ
ด้านนางสาวพิตินันดอกไม้ค่ะหัวหน้าฝ่ายวางโครงการที่ 2/2 สำนักบริหารโครงการได้เปิดเผยว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่การเกษตร 63 ล้านไร่ค่ะอยู่ในเขตชลประทานเพียง 8.6 ล้านไร่นะคะเกษตรกรประสบปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากค่ะซึ่งที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ศึกษาจัดหาน้ำต้นทุนอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในปี 2548 ค่ะทางมูลนิธิน้ำและคุณภาพชีวิตได้เสนอแนวคิดในการผันน้ำโขงโดยแรงโน้มถ่วงต่อมาค่ะกรมชลประทานนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ศึกษาต่อยอดและสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ก็ได้ศึกษาประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมโดยการพัฒนาโครงการการบริหารจัดการน้ำโขงเลยชีมูลนี่แหละค่ะที่จะสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานให้กับภาคอีสานได้อีก 1.73 ล้านไร่ค่ะครอบคลุมพื้นที่ 179 ตำบล 30 อำเภอ 6 จังหวัดด้วยกันค่ะ
โดยในปี 2566 ถึง 2568 ค่ะในส่วนของพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมีพื้นที่รับประโยชน์ 17 อำเภอ 94 ตำบลพื้นที่ชลประทานเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 820,000 ไร่การประชุมกลุ่มย่อยครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กรกฎาคม 2567 จำนวน 15 เวทีเพื่อนำเสนอความก้าวหน้าการศึกษา แนวทางเลือกและรูปแบบการพัฒนาโครงการ ความก้าวหน้าการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมทั้งรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะเกี่ยวกับโครงการ ส่วนผลการประชุมกลุ่มย่อยในระดับพื้นที่ ที่ผ่านมาพบว่าส่วนใหญ่เห็นด้วย เพราะในพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เมื่อกรมชลประทาน พัฒนาโครงการแล้วเสร็จตามแผนงาน คาดว่าเกษตรกรจะสามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เราไปฟังเสียงหัวหน้าฝ่ายวางแผนโครงการที่2/2 สำนักบริหารโครงการ คุณพิตินันท์ดอกไม้กันค่ะ
นะคะกลุ่มย่อยที่1นะคะในการศึกษา ผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการโขงเลยชีมูลระบบส่งน้ำระยะที่1ค่ะ เวทีวันนี้นะคะก็คือกลุ่มย่อยเราก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้รับรู้แนวทางเลือกของคลองส่งน้ำของเราค่ะก็จะมีคลองสายหลักกับสายย่อยนะคะที่เอามานำเสนอให้กับชาวบ้านได้รับทราบว่าโครงการของเราจะ